สวัสดีครับ วันนี้ก็ มาอยู่ที่ทุ่งนาครับ หลังจากไม่ได้มา ประมาณเดือนกว่าได้ครับ ตอนนี้ ข้าวก็เริ่มขึ้นแล้วครับ น้ำถือว่าค่อนข้างเยอะครับ น้ำในนาตอนนี้ เจอทั้งฝนทั้งพายุ เดี๋ยวจะพา ดูสวนนะครับ แล้วก็ดู สระนะ นี่ต้นมะพร้าวนะครับที่ แม่ปลูก สวนก็ ค่อนข้างจะ เริ่มรกขึ้นนะครับ มีทั้งต้นกล้วยนะครับ ต้น ฝรั่ง มะนาวนะครับ มะม่วงนะครับ หลากหลายชนิดครับ ตะไคร้นะ ส่วนสระตอนนี้ นะครับ น้ำเต็มสระนะ เรียกว่าล้นเลยนะครับ ไม้ที่ปักอยู่นี่จะเป็นที่ตักน้ำนะครับ ตอนนี้ท่วมแล้ว น้ำค่อนข้างเยอะครับปีนี้ พามา เยี่ยมชม ทุ่งนาครับสวน นี่ครับ มีทั้งต้นกล้วยต้นฝรั่งนะครับ อันนี้เป็นแตงไทยนะครับ น้ำเยอะมากครับปีนี้ท่วมท่อนะครับ เนี่ย จริงๆตรงนี้เป็น ท่อนะครับ ค่อนข้างสูงจากสระพอสมควรนะครับ แต่ว่า ตอนนี้โดนท่วมเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งน้ำไหล เข้ามาจาก ไหลมาจากนาเนี่ยครับ เนี่ยต้องเอาดินอุดท่อไว้ครับ ก็พามาเยี่ยมชมครับวันนี้ ส่วนข้างหลังก็เป็นบ้านหลังน้อยครับ ตอนนี้ก็ยังไม่มีไฟฟ้า ไฟฟ้ายังมาไม่ถึง โอเคครับ